มาดูไดโซะที่ประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ วันนี้หลังเลิกงานแล้วเราฝ่าความหนาวเพื่อมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ ไดโซะที่ญี่ปุ่นก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ 10 เยนก็คือจะเป็นขนมขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงนี้ยังอยู่ในเทศกาลคริสต์มาสก็เลยมีของแบบนี้เยอะเลยนะคะ เราจะพามาดูชั้น 2 กันก่อนค่ะ ห้างสรรพสินค้าที่ญี่ปุ่นนี้จะแตกต่างกับไทยอยู่นิดนึงค่ะ ก็คือจะเปิดสายจะเปิด 10 โมงเช้าแล้วก็ปิดเร็ว จะปิดประมาณ 3 ทุ่ม โซนแรกมาดูโซนรองเท้าที่ใส่ในบ้าน ก็จะมีทั้งพวกรองเท้าแบบอบอุ่น หรือว่ารองเท้ากันลื่นในห้องน้ำอะไรก็มีหมดนะคะ เบาะรองนั่งมีหลายอย่าง โซนนี้เป็นโซนของการจัดสวน แล้วก็เป็นของสวนผัก มีปุ๋ยมีอะไรทุกอย่างบ้านแมวก็มีเห็นไหมคะ มีแสงไฟประดับสวนด้วยมีทุกอย่างเลย ราคาก็อาจจะถูกกว่าบ้านเรานิดนึง บ้านเราก็ค่านำเข้าอีกนะคะ โซนนี้เป็นของใช้แบบในบ้านเลย ทั้งแบบในครัวในสวนในอะไรมีหมดทุกอย่าง เกี่ยวกับเครื่องซักผ้าหรืออะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นของใช้ในบ้านไม้กวาดไม้ถูอะไรทั่วไปเลย แล้วก็มีถังน้ำแบบนี้เลยค่ะ ร้านไดโซะไม่ใช่ทุกอย่าง100 เยนนะคะ แค่เริ่มต้น แต่เริ่มต้นตั้งแต่ 10 เยนก็มีแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นโซนของใช้ในห้องครัว แล้วก็มาโซนแบบซักผ้า อุปกรณ์ซักผ้าตากผ้า มีทั้งหมดอยากได้อะไรที่นี่มีหมดจบครบเก้าอี้อะไรก็มี โซนนี้มุมนี้จะเป็นมุมโปรดของเราที่ไปบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือมุมตกปลา เรามีอุปกรณ์ตกปลาเยอะมาก แต่เราไม่ได้ไปแบบนานแล้วค่ะ หลายเดือนแล้วที่ไม่ได้ไปตกปลา ช่วงที่ทำสวนก็ทำสวนจนไม่ได้ไปตกปลาเลย พอเข้าหน้าหนาวแล้วก็ไปไม่ไหวแล้วนะคะ มันหนาวมันเย็นจัด เมื่อก่อนช่วงที่ว่างงานไปบ่อยมากเลยค่ะ ไปตกปลา มีทุกอย่างเลย มีรอก มีอะไร มีครบหมด ถ้าใครไม่เน้นของแพงนะคะ ถ้าใครเน้นของมียี่ห้อก็ต้องไปที่ร้าน แต่อันนี้ก็พอใช้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าบีก็ใช้อันนี้เหมือนกัน เบ็ดอะไรก็มีหมดเนี่ย ซาบิกิ แบบตกหมึกก็มี กุ้งตกหมึกอะไรก็มี แล้วก็จะมีโซนแคมปิ้งด้วยนะคะ นี่ มีครบทุกอย่างเลย มีถ่าน มีอะไร มีทุกอย่าง พร้อมสำหรับแคมปิ้งได้เลย นี่เห็นไหมคะ มีถ่านสำเร็จรูปด้วย คือเอาไปแล้วก็เอาตะแกรงวางแล้วก็ใช้ได้เลย ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การทำอาหาร มีตั้งแต่กระเป๋าใส่ปิ่นโต คือต้องมีนะคะ แผ่นรองเตาแก๊ส แผ่นอะไรกันเปื้อนสำหรับกระจกบ้านอะไรอย่างเงี้ย นี่หม้อไหตะไหลทัพพี มีหมดมีดเขียงอยากได้อะไร สินค้าก็พอใช้ได้นะคะ ตามคุณภาพ โซนนี้ก็ชั้นวางถ้วยวางอะไรเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็ที่กันเปื้อนเตาแก๊ส อันนี้เป็นเบนโตะ หรืออุปกรณ์ปิ่นโตนั่นแหละค่ะ แบบของน่ารักกระจุกกระจิกเยอะมากเลย ช่วงนี้อากาศหนาวถุงเท้าก็จะขายดีหน่อยนะคะ ถุงเท้าถุงมือ มีถุงเท้าถุงมือถุงแขน กางเกงในเสื้อในแบบที่เป็นแบบอะไรทำความอบอุ่นอะแบบนั้นก็มีนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ร่มหรือว่าอุปกรณ์ที่พกพาในรถได้ แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดรองเท้าทุกอย่าง มันมีเยอะมากเลยนะคะ คือเราถ่ายมาไม่หมดมันเยอะเกินไป นี่ถุงเท้าสำหรับเก้าอี้ก็มีนะคะ ป้องกันการเกิดรอยเสียดสีแล้วก็เสียงดัง นี่ก็ชั้นวางของที่เราเพิ่งทำคลิปไปคลิปที่แล้วอะค่ะเนี่ย ชั้นวางของเราซื้อที่นี่แหละ โซนนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์ติดบ้านอะไรติดอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เราจะ renovate เอง มีแผ่นกันแสง UV อะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เป็นผ้าวางบนโต๊ะผ้าบนโต๊ะกินข้าวนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกผ้าอะไร นี่เก้าอี้อะไรก็มีหมด กล่องใส่ยาใส่ของอะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆ ตะกร้าเสื้อผ้าถังน้ำมีหมดทุกสิ่ง ถามว่าอันไหนที่ไม่มีแทบจะไม่มีเลยค่ะ มันมีเกือบทุกอย่าง โซนนี้ก็เป็นสบู่อุปกรณ์อาบน้ำที่ใช้ในห้องน้ำ อันนี้เป็นโซนรถ มีทุกอย่างเลยค่ะ เกี่ยวกับรถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่ารถยนต์ อันนี้ก็เกี่ยวกับช่าง งานช่างทุกอย่าง มีหมด ของมันก็มีคุณภาพตามราคานะคะ ที่นี่โซนน้องหมาน้องแมว เราก็ชอบมาดูแต่เราไม่มีหมามีแมวให้เลี้ยงค่ะ มีอุปกรณ์เกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวแต่ไม่มีอาหารนะคะ โซนนี้เป็นโซนแบบยาอะไรอะสามัญประจำบ้าน มาโซนห้องครัวกันบ้าง มีถ้วยมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง โซนนี้ก็มาบ่อยเหมือนกัน ซื้อของเยอะ วันนี้ก็ซื้อไปเยอะเลยค่ะ แค่โซนนี้ อยู่กันสองคนผัวเมียนี่ตะเกียบเยอะมาก แล้วก็ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ตะเกียบแต่ละคู่ไม่ซ้ำกันเลย เนี่ยกระปุกเล็กๆน้อยๆอะไรก็มีหมดเลย เราเสียเงินกับของกระจุกกระจิกแบบนี้เยอะมากนะคะ อันนี้เป็นถ้วยชาเป็นอะไรอะชาแบบญี่ปุ่น กาชงชาหรือเปล่าน่าจะ เราอยู่ที่ทำงานเราชงชาแบบนี้ค่ะทุกวันเลย โซนถ้วยจานอะไรก็มีแบบนี้เลย น่ารักกุ๊กกิ๊ก อันนี้เป็นถาดใส่ข้าว ถาดใส่อาหาร ก็มีให้เลือกหลายแบบมีทั้งกันแบบกันลื่นได้ด้วยนะคะ แบบกันของข้างบนตกอย่างเงี้ยมีแบบนั้นด้วยนะ อันนี้จะเป็นโซนเซรามิก ถ้วยเซรามิก แล้วก็สแตนเลสก็อยู่ฝั่งนี้ ไดโซะที่นี่มันกว้างมากเลยนะคะ ในคลิปนี่คือเดินไม่หมดมันไม่ไหวเราเดินไปแบบชั่วโมงกว่า อันนี้ก็เป็นโซนอุปกรณ์มือถือหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆ อันไหนที่ไม่มีคุณภาพเขาจะติดป้ายเตือนไว้เลยนะคะ แต่ร้านนี้ไม่มีร้านที่มีเราไม่ได้ไปมันอยู่ไกลบ้าน อันนี้ก็โซนเด็กเล่นของเล่นเด็ก เมื่อก่อนตอนเราจะกลับไทยเรามาซื้อของที่นี่เยอะมากเลยขนไปให้หลาน อันนี้โซนไฟก็มีหมดเลย นี่ปีใหม่ญี่ปุ่นเขาจะมีแบบนี้ประดับบ้านนะคะ ทุกคนดูดีๆ เมื่อกี้จะเห็นมีส้มวางอยู่บนโมจิ มาโซนขนมกันบ้างค่ะ เนี่ยแผง100อย่างเงี้ยก็ได้ 4-5 อันอยู่ แผงละ 100 เยน เราชอบซื้อบ๊วยดองกินนะคะที่เนี่ย อร่อย ดอกไม้ปลอมก็มีค่ะ นี่สวยงาม มีเยอะเลย แล้วแต่เราจะเลือก โซนนี้เย็บปักถักร้อย ใครชอบอะไรทำเอาเอง ที่ญี่ปุ่นเวลาเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำกันเอง โซนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพ ก็เป็นโซนที่มีตราประทับขายด้วยค่ะ นอกจากไดโซะแล้วก็จะมี AU มีไดโซะ มีร้านสำหรับตัดสูทด้วยนะคะ แล้วก็จะมียูนิคอร์น ถัดไปก็จะเป็นร้านอะไรอะ จำไม่ได้ อันเนี้ยร้านอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นร้านเสื้อผ้าเด็ก เออ น่าจะร้านเสื้อผ้าเด็กนี่แหละ แล้วก็เป็นโมริค่ะ ทั้งหมดนี่อยู่ที่เดียวกันหมดเลยนะคะ ไปที่เดียวครบจบเลย